อุตสาหกรรมแฟชั่น หนึ่งในอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศ สร้างมูลค่าในอุตสาหกรรมราว 3.9 แสนล้านบาท การส่งออกสินค้าแฟชั่นมีมูลค่ากว่า 2 แสนล้านบาท รวมไปถึงการจ้างงาน 7.5 แสนคน ก่อให้เกิดเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านแฟชั่น ที่จะผลักดันอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของไทย ให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก กระทรวงอุตสาหกรรม โดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม หรือดีพร้อม เร่งยกระดับ พัฒนาความรู้ความสามารถ พลังสร้างสรรค์ของคนไทย ผ่านนโยบาย ดีพร้อมคอมมูนิตี้ ที่นี่มีแต่ให้ ภายใต้กลยุทธ์การให้ทักษะใหม่ ในโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรในอุตสาหกรรมแฟชั่น Upskill Reskill โดยร่วมกับภาคเอกชน ภายใต้คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านแฟชั่น พัฒนาหลักสูตรให้ทันสมัย เพิ่มทักษะเพื่อการเป็นผู้ประกอบการมืออาชีพใน 4 สาขาอุตสาหกรรมแฟชั่น ได้แก่ 1. เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย Apparel 2. อัญมณีและเครื่องประดับ Jewelry 3. หัตถอุตสาหกรรม Craft และ 4. ผลิตภัณฑ์ความงาม Beauty รวม 17 หลักสูตร ครอบคลุมทุกภูมิภาคทั่วประเทศ พร้อมระบบการเรียนรู้ออนไลน์ หรือ e-learning 10 หลักสูตร ผ่านเว็บไซต์ www.dprom.go.th โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้รับการพัฒนาองค์ความรู้ด้านอุตสาหกรรมแฟชั่นมากกว่า 2,000 คน สร้างอาชีพและต่อยอดการดำเนินธุรกิจ เกิดมูลค่าเพิ่มให้กับอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยกว่า 90% สร้างรายได้มากกว่า 200 ล้านบาท ดีพร้อมเชื่อมั่นว่าการดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรในอุตสาหกรรมแฟชั่น เป็นรากฐานสำคัญที่จะขับเคลื่อนอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์แฟชั่นไทย ให้เติบโตอย่างยั่งยืน